ถ้าเป็นรุ่นอื่นนะจะอยู่ที่ประมาณ สิบ มิลจนถึง สิบสาม มิลเลยทีเดียว แต่ตัวนี้ เก้าจุดเก้า มิลเท่านั้น พูดถึงความบางของกรอบไปแล้วเชื่อไหมว่าความบางของกรอบแบบนี้มันบรรจุระบบสำคัญสำคัญมากถึง สอง ระบบ สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกาพิชวอทวันนี้นะครับผมก็มีนาฬิกาอีกรุ่นหนึ่งที่อยากจะแนะนำรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ดูสปอร์ตมากๆ ดูดุมากๆ และดูสวยงามมากๆนะครับ แต่ก่อนที่ไปดูนาฬิกา เรามาดูกล่องของนาฬิกาก่อนดีกว่านะครับ นี่คือกล่องของนาฬิการุ่นนี้นี่ วันนี้นะครับเป็นนาฬิกาประเภทแบบ Edifice ก็คือนาฬิกาที่เป็นสายโลหะของ Casio นั่นเองนะครับ นี่คือกล่องภายนอกของเขา ด้านนอกนะครับจะเป็นปลอกแบบนี้นะครับ นี่เป็นปลอกแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีการเขียนในส่วนของรหัสชื่อรุ่นเอาไว้ เวลาที่เพื่อนๆไปซื้อมานะ เพื่อนๆจะต้องได้อุปกรณ์เหมือนที่ผม review ในวันนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเรามารู้จักชื่อรุ่นกันก่อน นาฬิกาในวันนี้นะครับจะมีชื่อรหัสรุ่นว่า EFS S ห้าหกศูนย์ ดี ซี หนึ่ง เอ วี ยู ดี เอฟ ด้านล่างนะครับคือโมดูลเครื่องคือ ห้าหกสามสาม เลขตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆทำกล่องหรือคู่มือหาย สามารถเอาเลขตรงนี้ไป search ในอินเทอร์เน็ตเพื่อจะดูในส่วนของคู่มือนาฬิกาออนไลน์ได้นะครับ คราวนี้ก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องของนาฬิกา อยากจะให้ดูจุดๆหนึ่งก่อนคือด้านหลังตรงนี้ครับขีดหนึ่ง เอ วี ยู ดี เอฟ หลังๆมีคนถามผมเข้ามาเยอะมากๆเลยว่าทำไมมาดูคลิปของพี่แล้วนะครับไปดูร้านอื่น ร้านอื่นขายเนี่ยจะเป็นลงแค่ขีดหนึ่งเท่านั้น หรือขีดหนึ่ง เอ เท่านั้นมันเหมือนกันหรือเปล่า ต้องบอกนะครับว่าหลายๆร้านจะเขียนแค่ เอส ห้าหกศูนย์ ดี ซี ขีดหนึ่ง เอ นะครับหรือขีดหนึ่งเฉยๆแบบนั้นนะครับต้องบอกว่าเป็นการเขียนแบบย่อ ถ้าเขียนแบบเต็มจะเป็นรหัสตามรุ่นแบบนี้เลยคือขีดหนึ่ง เอ วี ยู ดี เอฟ นะครับนี่แต่ถ้าถามว่าด้านหลังตรงนี้มีความสำคัญอะไรไหมต้องบอกว่าไม่มีความสำคัญครับด้านหลังส่วนนี้จะเป็นการบอกว่าประเทศที่ออกวางขายเนี่ยเป็นประเทศไหนนะครับไม่เกี่ยวกับไซส์นาฬิกาหรือสีนาฬิกา สีเนี่ยจะมีแค่ตัวเลขตัวเลขหนึ่งอย่างนี้ก็คือสีดำนะครับนี่นะครับอันนี้สอนไว้คร่าวๆนิดนึงต้องบอกต้องบอกนะครับเอาละคราวนี้มาดูส่วนด้านหน้าของนาฬิกาครับพอเราเปิดออกมาจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ด้านนอกก็จะเป็นปลอกสีขาวแบบนี้นะและด้านในก็จะเป็นกล่องแบบนี้ครับเป็นกล่องสีน้ำเงิน เปิดขึ้นมาครับ ก็จะพบกับนาฬิกาอ่ะนาฬิกานอนตะแคงแล้วไม่เป็นไรนี่คือนาฬิกาพระเอกของเราในวันนี้นะครับและก่อนที่จะไปดูนาฬิกาให้ดูอีกสิ่งหนึ่งครับที่มันแถมมากับนาฬิกานี่ครับจะเป็นในส่วนของคู่มือนี่คือคู่มือของนาฬิการุ่นนี้นะครับห้าหกสามสามเห็นไหมเลขคู่มือเดียวกันนะครับและด้านในก็จะเป็นคู่มือที่เป็นภาษาอังกฤษ และก็จะมีภาษาจีนแล้วก็ภาษาอาหรับนะครับต้องบอกก่อนว่าคู่มือเนี่ยจะไม่มีภาษาไทยนะย้ำเลยและความสำคัญของคู่มือคือด้านหลังตรงนี้สำคัญมากครับด้านหลังเนี่ยจะเขียนเลยว่ารับประกันเฉพาะเครื่องและถ่านหนึ่งปีในระยะประกันห้ามเปิดเครื่องที่อื่นในระยะประกันนะครับห้ามเปิดเครื่องที่อื่นเด็ดขาดถ้าเปิดเครื่องที่อื่นนะครับสมมติว่าเราได้นาฬิกาไปนะครับยังเกือบเกือบปีละแล้วแบตเตอรี่หมดเราจะต้องติดต่อร้านที่เราซื้อมานะครับแต่ถ้าเราไปเปิดเครื่องที่อื่นจะทำให้การประกันหมดตรงนี้สำคัญมากนะครับอันนี้คือส่วนแรกนะครับคู่มือต่อมา นี่ใบนี้ ใบนี้ก็คือส่วนที่บอกว่านาฬิการุ่นนี้มีจุดเด่นอะไร รุ่นนี้นะครับจะเป็นนาฬิการุ่น Solar Power คือสามารถเก็บพลังงานแสงได้ ให้เพื่อนๆดูตรงนี้ ตรงนี้คือส่วนสำคัญของใบคู่มือ จะเป็นส่วนที่อธิบายได้ดีที่สุดเลยคือตรงนี้ครับ สังเกตด้านหน้าจะเป็นกระจกนะฮะ มันเขียนเลยว่ากระจก sapphire รุ่นนี้จะเป็นกระจก sapphire ด้านหลังจะเป็นการเก็บพลังงานระบบโซล่าและตรงนี้คือแบตเตอรี่ หลายๆคนเข้าใจผิดมากๆเลยว่า นาฬิกาที่ใช้ระบบพลังงานแสงเนี่ยจะเป็นนาฬิกาที่ใช้ระบบพลังงานแสงอย่างเดียว ไม่มีแบตเตอรี่ ไม่ใช่นะครับ แบตเตอรี่ตรงนี้ก็จะเหมือนแบตเตอรี่รถยนต์คือมันจะเก็บพลังงานเอาไว้ในแบตเตอรี่นะครับ เก็บพลังงานแสง พอพลังงานแสงเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้า แล้วก็เก็บในแบตเตอรี่นะครับ นี่แบตเตอรี่ต้องเปลี่ยนไหมต้องเปลี่ยน แต่ระยะเวลาในการเปลี่ยนเนี่ยนานกว่ารุ่นธรรมดา รุ่นธรรมดาอาจจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ปี แต่ถ้าเป็นแบบนี้ครับ อาจจะอยู่ยาวนานนะครับ ถึงประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีเลยทีเดียว นี่ นี่คือความสำคัญนะครับ เอาละเพื่อนๆ เรามาดูในส่วนของนาฬิกากันดีกว่าว่านาฬิกาในวันนี้มีความสวยงามขนาดไหนนะครับ เอาละมาชมกัน เอาละครับ เราจะมาดูตัวเรือนของนาฬิการุ่นนี้กัน นี่ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมชอบนะ ผมว่ามันสวยงามครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเรือนและหน้าปัดที่เป็นสีดำทั้งหมดเลย แล้วก็ในส่วนของเอ่อจุดสำคัญสำคัญบนนาฬิกานะครับ จะใช้สีแดงเข้ามาเห็นไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็นเข็มวินาทีต่างๆนะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าครับว่า นอกจากดีไซน์ที่มันสวยงามดูสปอร์ตดูโฉบเฉี่ยวแล้วนะ สิ่งที่ผมรู้สึกและเอะใจได้เลยคือนาฬิการุ่นนี้เป็นนาฬิการุ่นที่บางมาก อันนี้บอกเลยว่าบางมากๆครับ ถ้าเราดูทางซ้ายมือตรงนี้ นี่ ให้ดูทางซ้ายมือมุมซ้ายมือแบบนี้นะครับ นี่ครับ บางมาก รุ่นนี้มีความหนานะครับ ความหนาของกรอบอยู่ที่ เก้าจุดเก้า มิลเท่านั้นเอง นี่ความหนาของกรอบตรงนี้ อยู่ที่ เก้าจุดเก้า มิลเท่านั้นเองนะครับ บางมาก ถ้าเป็นรุ่นอื่นนะ จะอยู่ที่ประมาณ สิบ มิลจนถึง สิบสาม มิลเลยทีเดียว แต่ตัวนี้ เก้าจุดเก้า มิลเท่านั้น พูดถึงความบางของกรอบไปแล้ว เชื่อไหมว่าความบางของกรอบแบบนี้มันบรรจุระบบสำคัญสำคัญมากถึง สอง ระบบ ระบบแรกครับ อย่างที่เล่าให้ฟังคือ นาฬิการุ่นนี้นะครับ เป็นระบบ Solar Power คือสามารถเก็บพลังงานแสงได้จากรอบๆตัวเรา พลังงานแสงนี้นะครับ ถ้ามันเก็บเต็มนะ มันจะสามารถใช้พลังงานแสงได้ยาวนานมากถึง หก เดือนด้วยกันเลยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเรามาใส่ทุกวันนะ นาฬิการุ่นนี้ไม่มีวันหยุดเดิน อันนี้ผมบอกเลยนะครับ ต่อมาระบบที่สองคือระบบ Chronograph อย่างที่บอกครับว่ามีเข็มวินาทีตั้ง สาม เข็มเลยเห็นเพื่อนๆเห็นไหม หนึ่ง สอง สาม ขออธิบายก่อน เข็มซ้ายสุดนี้นะครับ จะเป็นเข็มวินาทีแบบปกติคือ สังเกตไหม มันจะไม่มีเข็มยาว เอ่อ เข็มวินาทีแบบยาวครับ มันจะอยู่ตรงนี้ที่เดียวเลย ถ้าถามผมว่าผมรู้สึกยังไงนะ ผมว่าก็ดีนะ มันทำให้หน้าจอมันดูเรียบดีอะ หน้าปัดมันดูเรียบดีเห็นไหมฮะ ไม่มีอะไรมาขวางหูขวางตา แล้วพอย้ายมาตรงนี้ก็สามารถที่จะดูเวลาได้ง่ายด้วย อันนี้คือจุดที่ผมชอบเลย ด้านบน ให้เพื่อนๆดูด้านบน ขอซูมนิดนึง ด้านบนนะครับ จะเป็นในส่วนของการจับเวลาในหน่วยของนาที เอ่อ วินาที ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของนาที ด้านบน ผมขอจับเวลาดูเลยดีกว่า กดปุ่มขวาบนหนึ่งครั้ง เพื่อการจับเวลานะครับ นี่เห็นไหมเข็มด้านบนจะวิ่งไปละ จะเป็นการจับเวลาในหน่วยของวินาทีนะครับ ด้านล่างจะเป็นการจับเวลาในหน่วยของนาที รุ่นนี้สามารถจับเวลาต่อเนื่องนะครับ ได้มากถึง ยี่สิบเก้า นาที กับอีก ห้าสิบเก้า วินาทีเลยทีเดียว ขอหยุดให้เพื่อนๆได้ชมก่อน หยุด ขวาบนหยุด ขวาล่างรีเซ็ตนะครับ นี่ผมว่าเฮ้ย เป็นไง เท่ไหม ตัวเรือนสีดำมาด้วยระบบ Chronograph และระบบ Solar Power นี่ผมว่ามันแบบ ฟังก์ชันมันถือว่าครบเลยครบมากๆ คราวนี้หลายๆคนจะสงสัยอีก เอ๊ะพี่แล้วเรือนดำๆแบบนี้ดูเวลาในตอนกลางคืนง่ายไหม ต้องบอกว่ารุ่นนี้ดูเวลาได้ง่ายครับ สังเกตจากอะไร สังเกตจากด้านบนตรงนี้ นี่นะครับ ในส่วนของเข็มยาวเข็มสั้นจะมีในส่วนของพลายน้ำอยู่ พลายน้ำนี่นะครับ พอตอนกลางคืนมันจะสว่างแบบนี้เลยนะครับ พลายน้ำกลไกการทำงานของพลายน้ำนะ มันจะเก็บมันจะเก็บพลังงานแสงเอาไว้นะครับ แล้วมาส่องสว่างในตอนกลางคืน ถามผมว่าสว่างไหม มันก็สว่างครับ อยู่ที่เราด้วยแหละ ว่าเราโดนแสงในแต่ละวันเนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะครับ กลับมาดูที่นาฬิกากันต่อ พูดไปถึงในในส่วนของระบบ Solar Power ไปแล้ว ระบบในส่วนของเอ่อ Chronograph ไปแล้ว แล้วก็เข็มไปแล้วนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยสำหรับนาฬิการุ่นนี้คือกระจกครับ กระจกของนาฬิการุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นกระจกแบบพิเศษครับ คือเป็นกระจกแบบ sapphire กันรอยนี่ครับ และนอกจากนี้นอกจากกันรอยแล้วนะ มันยังสามารถเอ่อต้องบอกว่ามันเคลือบสารกันสะท้อนด้วย เห็นไหมฮะ มันจะไม่ค่อยสะท้อนเลย มันทำให้เราสามารถดูเวลากลางแดดได้ง่ายมากๆนะครับ และอีกจุดหนึ่งพอพูดถึงกระจกแล้วนะ นอกจากกระจกกันรอยแล้วนะ หน้าปัดของนาฬิการุ่นนี้เป็นหน้าปัดที่มันเรียบไปเลยนะครับ ให้ดูด้านข้าง จะไม่มีส่วนไหนที่นูนขึ้นมาเลย ดังนั้น พอเป็นหน้าปัดเรียบๆแบบนี้นะ เพื่อนๆนึกภาพ เวลาเพื่อนๆจะต้องไปงานสำคัญสำคัญอะใส่นาฬิการุ่นรุ่นนี้ไปนะครับ ใส่กับสูทใส่กับเสื้อเชิ้ต มันจะไม่ติดกับเสื้อเลย นี่คือจุดเด่นของเขาเลยนะ ผมว่ามันมันเจ๋งดีนะครับ ผมชอบ อันนี้ผมบอกเลยผมชอบมากๆนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของตัวเรือนกันบ้าง ตัวเรือนนะครับจะเป็นสีแบบเคลือบเมทัลรมดำนะครับ นี่สีดำทั้งเรือนเลย มีทั้งความแวววาว ผมว่ามันสวยนะ ด้านล่างครับ อันนี้รอยนิ้วมือผมนะ ผมจับมันเมื่อกี้นะครับ นี่สวยเนาะ ด้านหลังด้านหลัง ฝาหลังก็ยังเป็นสีดำอะนะครับ ในส่วนของฝาหลังเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเป็นฝาหลังแบบนี้นะครับ จะสามารถกันน้ำได้มากถึง หนึ่งร้อย เมตรด้วยกัน และนี่เป็นสินค้าของบริษัท ซี เอ็ม จี ครับ และด้านหลังครับ ด้านหลังสุดเลย ก็จะเป็นในส่วนของกลัดสายนะครับ หรือที่ล็อกสายนะครับ รุ่นนี้จะเป็นที่ล็อกแบบสามทบ และล็อกครั้งเดียวก็จะแน่นหนา แบบนี้เลยนะครับ นี่เอาใหม่ใหม่เมื่อกี้โดนนิ้วนะครับ ล็อกโชว์ นี่ล็อกได้อย่างแน่นหนานะครับ ด้านหน้าครับ กลับดูด้านหน้าอีกรอบนึง ด้านข้าง รุ่นนี้นะครับจะมีปุ่มสองปุ่มกับอีกหนึ่งเม็ดมะยม ตอนนี้นะครับราคาในปัจจุบันรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดดังนั้น ราคาเต็มนะ บอกนิดนึงว่าแพงอะราคาเต็มแพงนะครับ รุ่นนี้ราคาเต็มอยู่ที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย บาท แต่ถึงแม้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ ผมเห็นบางที่จะมีการจัดโปรโมชั่นของแต่ละร้านละ ราคาโปรโมชั่นของแต่ละร้านณปัจจุบันนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อย จนถึง ห้าพันห้าร้อย บาท เรียกได้ว่าลดลงมานะครับตั้ง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ผมถือว่าเฮ้ยตอนเนี้ยเวลาเนี้ย ความคุ้มค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฟังก์ชัน Chronograph กระจก sapphire ความบาง แล้วก็ระบบในส่วนของระบบ Solar Power ที่ใช้พลังงานแสงได้กับราคาขนาดนี้ผมถือว่ามันคุ้มค่ามากๆเลย เป็นอะไรที่ผมอยากจะแนะนำมากๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอใส่นาฬิการุ่นนี้ให้กับเพื่อนๆได้ชมว่าเวลาที่มันอยู่บนข้อมือแล้ว มันจะได้อารมณ์ความรู้สึกแบบไหน แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะ ผมเป็นคนผิวดำนะครับ ผิวออกดำแดง ขับรถตาก ตากแดดตากฝนบ่อยนะครับ มันก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้เลย นี่ขนาดผิวดำนะเนี่ย ยังใส่นาฬิการุ่นนี้สวยเลยอ่ะ นี่ บอกเลยว่าเท่มากๆนะครับ เป็นอะไรที่อยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆได้รู้จักกับนาฬิกาเรือนนี้มากๆนี่ครับนี่ โอเค วันนี้ก็ขอ review ไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และเจอกันคลิปถัดไปครับ เดี๋ยวจะมีนาฬิกาสวยๆแบบนี้ มาให้เพื่อนๆได้ชมอีกแน่นอน วันนี้ไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ